ชัมพุกาชีวกะ ทำร้ายคนอื่นด่าว่าคนอื่น เท่ากับทำร้ายตนเองด่าว่าตนเอง เพราะเมื่อเกิดมาในชาติหน้า กรรมเหล่านั้นจะย้ายที่ทำการ ย้ายเป้าหมายมาลงที่เราทั้งสิ้น ทำไว้มากหรือทำไว้น้อย ก็จะได้รับกรรมตามสมควรแก่กรรมที่ทำไปนั่นแหละ ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ กุดุมพีชาวบ้านคนหนึ่ง สร้างวิหารถวายพระภิกษุรูปหนึ่งแล้ว บำรุงท่านด้วยปัจจัยสี่ พระเถระฉันในเรือนของกุดุมพีนั้นตลอดมา ล่วงกาลผ่านมา ภิกษุขีณาสพรูปหนึ่ง เที่ยวบิณฑบาตมาถึงประตูเรือนของเขา เขาเห็นพระขีณาสพนั้นแล้วเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใส นิมนต์เข้าเรือน อังคาสด้วยโภชนะอันประณีตโดยเคารพ ถวายผ้าสาดกผืนใหญ่ เรียนว่า ท่านผู้เจริญ ผมของท่านยาว กระผมจักนำช่างกัลบกไปปลงผมให้ จักให้จัดเตียงให้ท่านด้วย ภิกษุผู้ฉันอยู่ในเรือนก่อนหน้านี้ เห็นสักการะของพระขีณาสพแล้วให้รู้สึกอิจฉาว่า กุดุมพีนี้ยอมทำสักการะนั้นเช่นนี้แก่ภิกษุผู้ที่ตนเห็นครู่เดียว แต่ไม่ทำแก่เราผู้ฉันอยู่ในเรือนเป็นนิจ ระวังไว้ ภิกษุขีณาสพเองก็ไปกับภิกษุนั้น ย้อมผ้าสาดกที่กุดุมพีถวายมาแล้วนำมานุ่ง กุดุมพีพาช่างกลับไปให้ปลงผมพระเถระ ให้คนลาดเตียงไว้เสร็จแล้วเรียนว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงนอนบนเตียงนี้แหละ นิมนต์พระเถระทั้งสองรูปเพื่อฉันในวันพรุ่งนี้แล้วก็กลับไป ภิกษุเจ้าถิ่นเห็นเช่นนั้นยิ่งทำใจไม่ได้ เธออัดอั้นตันใจเสียความรู้สึกมาก ตกตอนเย็น จึงเข้าไปด่าพระเถระนั้นสี่ประเด็น ท่านเคี้ยวกินคูถประเสริฐกว่า การบริโภคภัตในเรือนของกุดุมพีคนนั้นเป็นไหนๆ ท่านให้ถอนผมด้วยแปรงตาลประเสริฐกว่า การปลงผมด้วยช่างกัลบกที่กุดุมพีนำมาเป็นไหนๆท่านเปลือยกายเที่ยวไปประเสริฐกว่า การนุ่งผ้าสาดกที่กุดุมพีถวายเป็นไหนๆท่านนอนเหนือแผ่นดินประเสริฐกว่า การนอนบนเตียงที่กุดุมพีนำมาเป็นไหนๆขอท่านทั้งหลาย จงพิจารณาตรองไว้ในเบื้องต้นนี้ว่า สำหรับคำด่าพระอริยะขีณาสพแล้วถือเป็นคำสาปตนเอง ใครก็ตามบังอาจจ้วงจับว่าร้ายพระอริยะ เขาคนนั้นจะเป็นเหมือนคนที่สาปแช่งตนเองให้ต้องวิบัติพินาศย่อยยับเสียหายไม่มีชิ้นดี พระรูปนี้ก็เหมือนทนต่อความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจของตนเองไม่ได้ แล้วเสนอหน้ายื่นปากหมูหมูของตนเองเข้าไปกระแนะกระแหนคนอื่น อันนี้ให้ระวังไว้จงดี ไม่เช่นนั้นทุกอย่างที่ด่าเขาไป เราต้องรับเอาผลของมันมาทั้งหมด พระเถระนึกสงสารว่า คนพาลนี้อย่าฉิบหายเพราะเราเลย จึงไม่คำนึงถึงการนิมนต์ ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่แล้วหนีไป ฝ่ายภิกษุเจ้าถิ่นทำวัดที่ควรทำในวิหารแต่เช้าตรู่แล้ว เอาหลังเล็บเคาะระฆังเบาๆเพื่อแจ้งว่า เวลานี้เป็นเวลาเที่ยวภิกษา บัดนี้ หากภิกษุอาคันตุกะหลับอยู่ เธอพึงตื่นด้วยเสียงระฆัง เข้าบิณฑบาตตามปกติของตนเอง กุดุมพีจัดเตรียมกระทำสักการะเรียบร้อย มองดูทางมาของพระเถระทั้งสอง เห็นแต่ภิกษุเจ้าถิ่นเดินมาจึงถามว่า ท่านผู้เจริญพระเถระไปไหน ภิกษุเจ้าถิ่นกล่าวว่า ผู้มีอายุอย่าได้พูดถึงเลย ภิกษุของท่านเข้าห้องน้อยตั้งแต่ท่านออกมาเมื่อวาน หลับไปจนป่านนี้ เมื่อข้าพเจ้ากวาดวิหารก็ดี กรอกน้ำในหม้อน้ำฉันและหม้อน้ำใช้ก็ดี เสียงระฆังก็ดี ตั้งแต่เช้าตรู่ก็ยังไม่รู้สึกตัวเลย ถ้าจะขี้เกียจจริงๆ กุดุมพีผู้ฉลาดนั้นรู้สึกได้ทันที คิดว่า พระผู้เป็นเจ้าของเราซึ่งมีอิริยาบถสมบัติเช่นนั้น น่าจะไม่หลับนานเช่นนั้น แต่ท่านผู้เจริญรูปนี้คงจะกล่าวคำอะไรอะไรกระทบท่านแน่นอน ด้วยเห็นเราทำสักการะแก่ท่านมากมาย กุดุมพีนั้นจึงนิมนต์ให้ภิกษุนั้นฉันโดยเคารพ ล้างบาตรของท่านให้ดีแล้ว บรรจุด้วยโภชนะมีรสเลิศต่างๆเรียนสำทับว่า ท่านผู้เจริญ ถ้าท่านพึงเห็นพระผู้เป็นเจ้าของกระผม ท่านพึงถวายบิณฑบาตนี้แก่พระผู้เป็นเจ้านั้นด้วย จะเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ภิกษุนั้นกลับคิดไปอีกอย่างว่า ถ้าภิกษุนั้นได้บริโภคบิณฑบาตเช่นนี้ เธอก็จะคล้องอยู่ในที่นี่ไม่ยอมไปที่อื่น จึงทิ้งบิณฑบาตนั้นในระหว่างทาง ไปหาพระเถระแต่ก็ไม่พบ น่าน้อยใจแท้ สมณธรรมที่เธอทำไว้สิ้น 20,000 ปี ไม่สามารถรักษาเธอได้ เพราะเธอทำกรรมประมาณเท่านี้ ครั้นสิ้นอายุ เธอไปเกิดในอเวจี เสวยทุกข์เป็นอันมากสิ้นพุทธทันดรหนึ่ง ในพุทธุปัฏฐการนี้ เธอกลับมาเกิดในตระกูลที่มีข้าวและน้ำมากแห่งหนึ่ง ในพระนครราชคฤห์ ตั้งแต่เดินได้ ก็ไม่ต้องการนอนบนที่นอน ไม่ปรารถนาที่จะบริโภคภัต เคี้ยวกินแต่อุจจาระของตน มารดาบิดาเลี้ยงเขาไว้เพราะรู้สึกว่ามันยังเด็กยังไม่รู้เรื่อง แม้ในเวลาเป็นผู้ใหญ่เขาก็ไม่นุ่งผ้า เปลือยกายเที่ยวไปนอนบนแผ่นดิน เคี้ยวกินแต่อุจจาระของตนเท่านั้น นี่คือผลของการด่าว่าพระอริยะ สะท้อนย้อนกลับมาที่ตัวของเขา ด่าท่านไว้อย่างไรก็เหมือนกับสาปตนเองไว้อย่างนี้ มารดาบิดาคิดว่า เด็กนี้เหมาะแก่พวกอาชีวกะ จึงนำไปให้บวชกับพวกอาชีวกะเหล่านั้น ก่อนแต่จะบวช พวกอาชีวกะก็ให้เขายืนในหลุมประมาณเพียงคอ วางไม้เรียบไว้บนจะงอยบ่าทั้งสอง นั่งบนไม้เรียบเหล่านั้น เอาแปรงตาลถอนผมเขาทั้งหมด มารดาบิดาเชิญอาชีวกะเหล่านั้นเพื่อฉันในวันพรุ่ง รุ่งขึ้น พวกอาชีวกะก็บอกเรื่องนั้นกับเขา แต่เขาก็ไม่อยากไป จนพวกอาชีวกะต้องปล่อยเขาไว้ที่วัด เขาเห็นอาชีวกะไปกันหมดแล้วก็เปิดประตูวัจกุฎี ลงไปปั้นคูถให้เป็นคำด้วยมือทั้งสองกินอย่างอร็ดอร่อย พวกอาชีวกะส่งอาหารไปให้เขาก็ไม่ต้องการ กล่าวปฏิเสธว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการอาหารนี้ ข้าพเจ้าได้อาหารแล้ว ท่านได้อาหารที่ไหน ได้ในที่นี้แหละ เขาเป็นอยู่อย่างนี้ถึง4 วัน พวกอาชีวกะก็สงสัยว่า อาชีวกะนี้ไม่อยากเข้าบ้านไม่กินข้าว แต่กล่าวตลอดเวลาว่าเราได้อาหารแล้ว นี่มันอะไรกัน พวกเราน่าจะต้องสังเกตการ เมื่อจะเข้าไปบ้านจึงเหลือไว้2 คนเพื่อคอยดู เขาเองครั้นรู้ว่าอาชีวกะเหล่านั้นไปแล้ว ก็เข้าวัจกุฎีกินคูถเหมือนเคยมา แต่เสียท่าตรงที่ตอนนี้ เหตุการณ์ปรากฏอย่างชัดเจนแก่สองอาชีวกะ พวกอาชีวกะครั้นรู้เรื่องนั้นก็ตกใจว่า กรรมนี้หนักแท้ ถ้าสาวกของพระสมณะโคดมรู้เข้า ก็จะประกาศความเสื่อมเกียรติของพวกเราว่า อาชีวกะทั้งหลายกินคูถ อาชีวกะนี้ไม่สมควรแก่พวกเรา จึงขับไล่เขาหนี นี่คือผลของการด่าว่าพระอริยะ สะท้อนย้อนกลับมาที่ตัวของเขา ด่าท่านไว้อย่างไรก็เหมือนกับสาปตนเองไว้อย่างนี้ ชะตาชีวิตของคนกินขี้ มีหินดาดก้อนหนึ่งที่ชาวบ้านวางไว้ในที่ถ่ายอุจจาระ มีกระพังใหญ่บนแผ่นหินนั้น มหาชนอาศัยหินดาดเป็นที่ถ่ายอุจจาระ นั่นแหละเหมาะกับเขานัก เขาไปอาศัยอยู่ใกล้ๆแถวนั้น กลางคืนก็กินคูถ ในเวลาที่มหาชนมาถ่ายอุจจาระ เขาก็ทำเป็นเอามือเหนี่ยวก้อนหิน ยกเท้าขึ้นข้างหนึ่งตั้งไว้บนเข่า ยืนเงยหน้าอ้าปาก มหาชนเข้าไปหา ว่าอย่างนอบน้อมแล้วถามว่า ท่านผู้เจริญ เพราะเหตุไร พระผู้เป็นเจ้าจึงยืนอ้าปาก เรามีลมเป็นภักษาอาหารอย่างอื่นของเราไม่มี เพราะเหตุไรท่านจึงยกเท้าข้างหนึ่งตั้งไว้บนเขาเล่าขอรับ เรามีตบะสูงมีตบะกล้า แผ่นดินถูกเราเหยียบด้วยเท้าทั้งสองย่อมหวั่นไหว เพราะฉะนั้น เราจึงยกเท้าขึ้นข้างหนึ่งไว้บนเข่า เรายืนอย่างเดียวตลอดเวลาไม่นั่งไม่นอน ขึ้นชื่อว่าพวกมนุษย์โดยมากมักเชื่อเพียงถ้อยคำเท่านั้น เพราะฉะนั้น ชนชาวแคว้นอังคะและมคธโดยมากจึงลือกระฉ่อนว่า แหม น่าอัศจรรย์จริง ท่านนี้มีตบะมากมาย ผู้เช่นนี้พวกเรายังไม่เคยเห็น อัศจรรย์แท้ พากันนำสักการะเป็นอันมากไปทุกๆเดือน อาชีวกะนั้นกล่าวว่า เรากินลมอย่างเดียวไม่กินอาหารอย่างอื่น เพราะเมื่อเรากินอาหารอย่างอื่นตบะจะเสื่อม ไม่ปรารถนาอะไรที่พวกมนุษย์เหล่านั้นนำมา พวกมนุษย์อ้อนวอนว่า ท่านผู้เจริญ ท่านอย่าให้พวกกระผมฉิบหายเลย การบริโภคอันคนผู้มีตบะกล้าเช่นท่านกระทำแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่พวกกระผมสิ้นกาลนาน อาชีวกะกล่าวว่า เราไม่ชอบใจอาหารอย่างอื่นเลยจริงๆ แต่ถูกมหาชนอ้อนวอน จึงวางเภสัชมีเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้น ที่ชนเหล่านั้นนำมาที่ปลายลิ้นของตนด้วยปลายหญ้าคา แล้วกล่าวว่า พวกท่านจงไปเถิดเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ท่านทั้งหลาย อาชีวกะนั้นเป็นคนเปลือยเคี้ยวกินคูด ถอนผมนอนบนแผ่นดินตลอดระยะเวลากว่า55 ปีด้วยประการฉนี้ นี่คือผลของการด่าพระอริยะ แต่สุดท้ายชีวิตของท่านผู้นี้ที่ยังมีความดีอยู่บ้าง จึงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ด้วยการเสด็จไปโปรดของพระพุทธเจ้า ก็ยังถือว่าเป็นชีวิตที่ดีกว่าพวกเรามากมายนัก นรกคนบาป กรรมห้ามสวรรค์ที่ตัวละครนี้ทำไว้ นรกของเขาคืออเวจีมหานรก บาปที่เขาทำคือด่าว่าพระอริยะ คำด่าเหล่านั้นมาปรากฏให้เขาต้องทนทุกข์ทั้งสิ้น